สวัสดีค่ะทุกท่านพบกับช่องกระลุงลิงแรงอย่างว่าคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านตามแม่ครูแอลมาแก้บนที่ตะเคียนเป็นหลังจากที่ให้ตัวเลขเป็นหวยลาวถูก ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
วันนี้มาแก้บนนะ ก็บรรยากาศฝนตกตั้งแต่เช้านะครับบรรยากาศฝนตกตั้งแต่เช้า
ตกตั้งแต่เมื่อคืน
ตั้งแต่เมื่อคืน
แต่เมื่อคืนจนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่หยุด พระทำเสร็จเจ้าของพระเจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนแล้วก็มาอยู่ที่พิธี ที่ต้นตะเคียนเป็นนะคะ ตามแม่ครูแอลมาแล้วเดี๋ยว ดูกันว่า จะเป็นยังไงเพราะว่าฝนตกหนักมากเลยค่ะพายุเข้า
นะครับบริเวณที่ ศาลยายไตนะครับ ที่เราจะมาแก้บนนะครับ แต่ตอนนี้ฝนก็ตกหนักอยู่นะครับ แต่ว่าเรารอน้องๆนะครับรอน้องๆที่เราไปจ้างเขาเมื่อกี้ให้เขามากางเต็นท์ให้นะครับ
ที่เดินไปแล้วหมามันไล่กัดน่ะ
ฮะ
หมามันไล่กัด
หมาไม่ไล่กัด
มันตรงนี้เอง
รอ นี่น้ำท่วม ให้น้องๆครับ มาช่วยกันครับ ที่จะเอาเต็นท์ไปกางครับ ฝนก็ตกครับ แต่นะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องๆมากครับ ที่มาช่วยกันนะครับ จุดที่เราจะกางเต็นท์นะครับ ก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ ข้างหน้านะครับ ตอนนี้อุปสรรคของเราก็มีอยู่ว่านะครับ เข้าไปตั้งข้างในไม่ได้นะครับ ตั้งไว้ตรงนี้ไม่ได้มันแคบนะครับ ต้องตั้งจากข้างนอกนะครับ ก็หนาวนะครับ สงสารน้องๆเขามากเลยครับ ก็หนาวนะครับ ตากฝนกันมาตั้ง นะครับ มาตั้งให้นะครับ สรุปก็เปียกกันทั้งแก๊งนะครับ
ทำได้แค่นี้แหละ
ก็เปียกกันหมดนะครับ วันนี้นะครับ เราก็มาเจอคนที่
ที่ดวงดี
ดวงดีวันนั้นที่ถูได้อะไรนะ
แต่
083เนาะที่ได้083
ที่ต้นตะเคียน
ที่ต้นตะเคียน แล้ว เรา ได้เท่าไหร่
ก็100 คูณ 100อะค่ะ
อ๋อ100 คูณ 100 3ตัวตรง3 ตัวโต๊ด
สามตัวตรง
และ2ตัวได้ไหม
แต่20
ได้20บาท
สองตัวล่างบนตัวละ20 บาท
อืม
57กับ83
แล้วเรามาบอกกล่าวท่านพร้อมๆกันเนาะแล้วพี่ก็จะมีการมาตั้งศาลก็รอหลั
ค่ะ เราหลังออกพรรษาไปเลย
งออกพรรษาก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 test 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 test
ค่ะสวัสดีค่ะฝนก็ตกหนักเลยเนาะจะรำยังไงทุกคนมารับแก้บนฝนตกหนักเลย บรรยากาศก็ฝนตกหนักมากเลยค่ะ
ผู้ นี่ก็ได้
ดูนะ
วันนี้มาแก้บนนะ
ใช่มาแก้บน
ก็บรรยากาศฝนตกตั้งแต่เช้านะครับบรรยากาศฝนตกตั้งแต่เช้า
ค่ะ
ตกตั้งแต่เมื่อคืน
ตั้งแต่เมื่อคืน
ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงปัจจุบันนี้
ค่ะตกตั้งแต่เมื่อคืน 6 ทุ่ม
ยังไม่หยุดเลย
ท่านอยากได้ชุดสีแดงนะครับ ท่านอยากได้ชุดสีแดงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ชุดสีแดง นำชุดสีแดงกับผลไม้นะครับ มาถวายท่านนะครับ วันนี้
ก็เข้าได้ก็ด้วยกัน
แล้วก็จัดเตรียมเป็นสองชุดนะลูกอีกชุดหนึ่งก็ถวายย่าใจเนาะอีก
ลม แรงมาก
อ๋อ
ชุดหนึ่งก็ถวายแม่ตะเคียนคือทำเป็นสองชุด
อ๋อ
จ้ะ
ก็อันนี้เรามา
ทำที่นี่เสร็จแล้วก็ไปถวายย่าที่นู่นอีก
ทำมาสองชุดนะครับ
ทำมาสองชุด
อ๋อ อาจจะได้บวงสรวงใหญ่นะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะ
เนาะ ถ้าเราถูกกันสามตัวตรงๆวันนี้แม่จะขอสามตัวตรงๆ
วันนี้คุณแม่บอกว่าจะให้3ตัวตรงๆเลยนะคะ
ค่ะ หวยฮานอยเนาะ
ค่ะ
ขอ
เราจะได้มาทำพิธีบวงสรวงกัน มาเปิด
กลางสายฝนนะครับวันนี้
แผ่นดินธรณีแห่งนี้ให้เป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์กัน ทั้งฝน
แอดประวัตินี่หนาวจนสั่นนะครับ หนาวจนสั่นนะครับ เพราะเปียกตั้งแต่เช้า ตั้งแต่มากางเต็นท์ครับ ก็ใช้มากางเต็นท์กันนะครับ นี่นะครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมข้าแต่องค์เทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลโอมข้าแต่องค์พระแม่ธรณีข้าแต่องค์พระอินทร์พระองค์พระพรหมพระจงพระการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ปกปักรักษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ข้าแต่องค์ญาติใดเจ้าขาภูมิเจ้าที่เจ้าทางหนอก็ดีองค์พระแม่เจ้าตะเคียนทองหนอก็ดีวันนี้ลูกแม่ครูวิลาสินีได้มาทำพิธีแก้บน
ลม
ที่ลูกได้บนบานศาลกล่าวกับองค์ญาติตะเคียนไว้ว่าหากมีลูกมาขอโชคก็ขอให้ลูกได้โชคเมื่อลูกได้โชคแล้วลูกจะนำชุดไทยสีแดงมาถวายแม่พร้อมทั้ง
แรงเลย
หมากพลูและพร้อมทั้งผลไม้9อย่างของมงคลวันนี้ลูกก็ได้นำมาทำตามสัญญาแล้วเจ้าค่ะ ลูกขออัญเชิญองค์เจ้าแม่ตะเคียนทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดีผู้ปกปักรักษาอยู่ในยานบารมีณต้นตะเคียนทองแห่งนี้จงได้โปรดรับของไหว้ของกราบไหว้สักการะจากแม่ครูแล้วด้วยเถิดนะเจ้าคะหากแม้ท่านรับแล้ววันนี้ลูกจึงได้อยากใคร่ขอโชคจากแม่ต่ออีกเหมือนเดิ ม ในวันนี้เป็นวันที่ 18 เลขฮานอยเจ้าค่ะ ลูกจะขอสามตัวตรงๆ เพื่อจะได้นำเงินมาถวายทำพิธีกรรมเปิดแผ่นดินแห่งนี้ให้เป็นธรณีอันศักดิ์สิทธิ์ คราวหลังนี้ที่ลูกจะมาขอก็คือหากแม้ลูกได้ประสบความสำเร็จนะเจ้าคะย่าจ๋า ลูกจะมาทำพิธีบวงสรวงแม่ตะเคียนให้ที่นี่ จะมาทำพิธีเปิดธรณีที่นี่ ให้แก่ย่าเจ้าตะเคียนทองนะเจ้าคะย่าจ๋าลูกได้นำผลไม้และหมากพลูพร้อมทั้ง เจ้าค่ะนำชุดไทยมาด้วยเจ้าค่ะ เป็นสีแดงที่ย่าอยากได้ไงเจ้าคะลูกนำมาให้แล้วนะเจ้าคะนำมาถวายแล้ว ลูกหลานทุกคนที่เขามีโชคชัยเมื่อวานนี้ ทุกคนต่างมีสัจจะ ใช่เจ้าค่ะ ทุกคนต่างมีสัจจะทุกคนก็ต่างมีคำมั่นสัญญา
อันนี้คือ
ก็เลยได้นำมาถวายย่าในวันนี้ย่าจ๋าวันนี้ลูกขอโชคใหญ่นะคะ ขอให้ได้สามตัวตรงๆ ขอให้ฮานอยที่จะออก
อันนี้เดี๋ยวมา
ใน เวลา
แก้บนนะคะ
16:30 นาทีก็ดี หรือ
อยากไปด้วย
เอาไม่ใช่สิ6 โมงเย็นใช่ไหมลูก6 โมงเย็นเนาะ6 โมงเย็น 15 นาที แล้วก็1 ทุ่ม 15 นาทีของวันนี้ ขอให้เขาได้โชคใหญ่ ขอให้เขาได้ถูก ขอให้ธูปที่อยู่ในมือของลูกนี้จงอยัมปทันตาด้วยเถิดนะเจ้าคะ ขอให้ศักดิ์สิทธิ์ยะนะมหาสำเร็จ ขอให้ศักดิ์สิทธิ์ยะนะมหานีนักแรขอให้ศักดิ์สิทธิ์โอมยะมหานาคสำเร็จ ขอให้สำเร็จทุกประการทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกได้ทำในวันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มงคลชัยยิ่งขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวาอารักษ์เทวดาก็ดีผู้ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้จงมาอำนวยอวยชัยให้พิธีกรรมที่ลูกทำวันนี้จงยะมหานะสำเร็จด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะโอมนะมะอะอุสาธุสาธุสาธุภวัตุเม
แก้บน แก้บนแม่ตะเคียนทองนะคะ ต้องได้ มาแก้บน แก้บนที่
อยัมมาทันตานะเจ้าค่ะ
มาแก้บนแม่ตะเคียน
ย่าจ๋า
ทอง
วันนี้ลูกนำชุดมาทั้งลูกนำนางรำมาถวายย่าด้วยนะเจ้าค่ะย่าจ๋าหากย่าออกมาแล้วย่าจงมาสดับรับยินรับฟังรับชมนางรำที่ลูกได้นำมาถวายณวันนี้หากแม่ย่าแม่ตะเคียนทองเจ้าขาถูกอกถูกใจประทานพรประทานโชคให้แก่ลูกด้วยเถิดนะเจ้าคะให้ทุกคนที่เขามีจิตศรัทธาต่อย่าให้เขาได้รับโชคชัยให้มีเงินวันนี้ขอเป็นเศรษฐีนะเจ้าคะย่าจ๋าสาธุสาธุ
ชุดไทยสีแดงนะคะตามที่บน
เดี๋ยวว่า
ไทยสีแดง แม่ตะเคียนทอง เหรียญหลวงนะคะ เรารอที่
ไลฟ์สด
ทุ่มทุนขนาดนี้นะครับ ฝนตกครับ ก็มาลุ้นกันแล้วกัน เฮ้ยหลายคนบอกอยากดูไลฟ์สดครับ ก็ต้องไลฟ์สดครับกลัวซื้อไม่ทันกัน
ก่อนแล้วกันนะลูก <laughs> ซื้อ89ไปก่อน
อะไรนะ ซื้อ89กันไปก่อน <laughs> ถ้าไม่ทันนะ
คุณแม่บอกถ้าธูปดับไม่ทันซื้อ89ไปก่อนนะคะ
เลขเราหาครั้งหนึ่งเล่นได้ตั้ง5วันนะครับ1อาทิตย์ได้นะ
ซื้อ 89 ไปก่อน คือจะออกซ้ำๆกันอยู่อย่างนี้แหละ
มันจะออกซ้ำๆวนๆอยู่
89 82เนาะที่เรานี่ก็ซื้อกันไว้ก่อนเมื่อวานนอย83ก็ยังไม่ออกลาวใช่ไหม ท่านก็เร่งให้เราอยู่นะจ้าลูกจ๋าแต่ว่าก็อย่างว่าแหละอากาศเนาะ
อากาศหนาว
สภาพอากาศไม่เป็นใจ
ค่ะสภาพอากาศ
แอดจืนนี่มือไม้สั่นอยู่นะครับ
ท่านก็พยายามเร่ง
ไม่เอาผ้าคลุมไว้เนาะ
สุดๆละ
นะครับหนาวมากสั่นมากครับ ก็ลุ้นนะครับลุ้นอันนั้นก็จะเป็น
เราเห็นนะคะ ธูปอยู่กลางทางกันนะคะ
ทูบวันนี้ไหม้แบบแปลกๆใช่ไหม้แปลกๆไหม้เป็นหย่อมๆ
ไม่แบบแปลกๆ
การฝน
ขอ3 ตัวตรงๆกับท่านแล้ววันนี้ อีกนิดเดียว แต่ธูปท่านจะช้าเพราะว่าฝนตกเนาะ
อืม
แต่ท่านก็เร่งให้เราอยู่นะเพราะว่าท่านก็มีเปลวไฟมาตลอด
อืม ท่านเร่งให้อยู่
ท่านเร่งอยู่
ท่านก็พยายามเร่งให้เราอ่ะไฟก็จะ ลุกให้อยู่ ไฟไม่มอดครับไม่ได้กางร่มให้นะ
เพราะว่าจุดธูปท่านจะไม่ให้กางร่มเลย
กลางสายฝนนะครับกลางสายฝน
ย่าตะเคียนท่านมีนามว่าย่าทองใบ ท่านบอกว่าท่านชื่อทองใบ เจ้าทองใบกับท้าวคำหง
เจ้าทองใบกับ ปู่คำหง
ใช่ท่านเป็น
คำหง
กษัตริย์ลาวหรือเปล่าไม่รู้เนาะหรือว่าเป็นผู้ เขาเรียกอะไรอ่ะ
โอ้โห
เห็นไหมพอพูดถึง
โอ้โหแรงมาก
แรงแรงแรงลมแรง
เห็นไหมเห็นไหม
ลมแรงมากเลย
มากเลยนะคะคุณผู้ชมลมแรงมาก
มาละ เห็นไหม
ลมกันโชกเลยนะคะ
ท่านมาบอกเมื่อกี้นี้
ลมแรงมาก
ท่ามกลางสายฝนธูปไม่ดับด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดู ธูปไม่ดับนะคะธูปไม่ดับ
เดี๋ยวใกล้จะดับแล้วแหละ
ใกล้จะได้แล้วเลข
ย่าคำไต
ยาคำไต
ใช่ท่านพี่สาวท่านมีนามว่าเจ้าคำไตท่านก็เป็นเจ้าเหมือนกันนะ
เจ้าคำไต
เป็นเจ้า
แต่ที่นี่ชื่อคำใบเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าไม่รู้
คำใบกับคำไต ไม่รู้ว่าเป็นพี่หรือเป็นน้อง แล้วก็ปู่ คำหง
คำผงคำผง
คำผง
คำผง คำใบ คำ
ต้องไปกดดูแล้วต้องไปกดดูประวัติแล้วเนาะ
ประวัติน่าจะมีนะคะ
ใช่เดี๋ยวไม่พูดเราไปกดดูประวัติ ว่ามีประวัติแบบนี้จริงๆใช่ไหม
อ่ะ
โอ้โห
เราน่า
ที่มันเกิด เอาเฉพาะที่ไหม้ เอาเฉพาะที่ไหม้ของมันออกมา แล้วเหลือที่เหลือ
แม่ครูดึงเสร็จเลยครับ
อ่ะ
แม่ครูดึงเสร็จเลย ก็เอาทูบนับตรงนี้เหรอแม่ นับข้างในไหม
นับตรงนี้แล้วลูกอ่ะนับต่อหน้าเลย
เอากลางร่มให้หน่อยกลางร่มให้หน่อย
2 3
ครับ สงสัยไม่ได้ยินเสียงมันเลย
5 74ค่ะ
74
74
74 74
74นี่เจ็ด
2 ดอก
ที่ไม่ไหม้2
ใช่ที่ไม่ไหม้นะ 74
ไม่ 12
74ที่ไม่ไหม้12นะครับ
ไม่ 74 ไม่12 นะคะ
อ่ะ ตอนนี้เปียกกันมากแล้ว
2
เปียกกันมากแล้วเข้าในกันหมด
74
ลมแรงมากอ่ะ
ท่านลองหันหน้าไปดูแต่ไม่ต้องกินไฟท่านลองหันหน้าไปดูท่านเห็นผู้หญิงยืนหน้าขาวใส่ชุดสีแดงไหม
ใช่ใช่ ใช่
ใช่เหรอคะแม่ครูเห็นนะคะผู้หญิงใส่ชุดสี
แม่
ฮะ
แดงยืนอยู่ข้างหน้าพวกเรา
เมื่อกี้ได้เลขอะไร
74ลูก74
เลขอะไรนะ
74กับอะไรคะ
74 86
74 86
7486
74 86
74 กับ 86
7486
เพราะว่าอะไร12 ดอกมันไม่ไหม้
12 ดอกเป็นไหม
ใช่แต่ไหม้ 74 แค่ก็เรามารวมกันเป็น86ฟังนะลูก74
12 ดอกไม่ไหม้ 7486
86 4ได้12
12
เพราะว่ามันไม่ไหม้12 ดอกเนาะถ้าเรามารวมกันแล้วเป็น 86แต่ที่ฟันธงก็คือ74
เอาพิมพ์กันเข้ามาเลยพิมพ์กันเข้ามาเลยครับ 74
74 86
86 12
2 ตัว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด อย่าลืมติดตามต่อไปนะคะว่าเราจะไปที่ไหนกับแม่ครูแอ๊วไปตามหวยกันที่ไหน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ